หายไปทั้งวัน พอกลับมาอ้อน ตามไปไหนตามตลอดเลยค่ะสงสัยนางน่าจะใกล้คลอดอะค่ะ นางอยากอยู่ ใกล้ๆ มีความอบอุ่นใช่ไหมสีนวลลูก ตามแม่ตลอดเลย หายไปตั้งวัน ไอ้เราก็นึกว่าไปแอบเกิดที่ไหนแล้ว ทำรังไว้ให้แล้วนี่สีนวลไปนอนในรังไปลูกไป ไปไปนอนในรังไป ไปไปนอนไปแม่จะไปนอนแล้ว นะสีนวลไปนอนในรังไป นะดึกแล้วแม่จะนอนแล้ว นะอย่าเดินออกถนนนะ เข้าใจป่ะ ฮะ เข้าใจไหม อย่าเดินออกถนนนะโอ้ยง่วงนอน ง่วงนอนแล้วไปนอนไป ไม่ต้องลุกมาหาแม่เลย ไม่ต้องลุกมาหาแม่เลย ไปไปไปนอนมามานอนในนี้มา มานอนในนี้ เร็ว มาเร็วมานอนนี่ มา เร็ว มานี่ มา นอนในรังเร็ว มาเร็ว ไปลองไป ลองไปนอนในนี้ไป นี่มาเร็ว ไปลองไปนอนในรังไป อืมอืม อืม ไปไปแม่ไปนอนแล้วนะแค่นี้นะ นอนได้แล้วไม่ต้องเดินออกข้างนอกนะ เดี๋ยวรถชนนะเข้าใจเปล่า